ดูค่ะทุกคน คือแบบดกมาก คือแบบยังดก ดกสุดๆทำอะไรอ่ะ เออข้าเจ้าเก็บ อันนี้มันลูกน้อย อุ้ยเอาบ่ถึงนะคะ ทุกคนต้องมีต้องมีโต๊ะมาเอานะ ต้นนั้นทำทำแดงเหมือนกันนะ แต่มันกำลังเหลือง โอ้เนี่ย ยังไงสิเอาได้คะทุกคน ต้องใช้สองมือเก็บนะคะ เยอะมาก ดกมากมันเขาเจ้า เขาเจ้าเอาเก็บพลัมเหลืองต้นข้างๆนะ ต้นข้างๆนะคะ หล่นอุ้ยหล่นเต็มดินเลย ต้องใช้สองมือเก็บ คืออีกต้นหนึ่งมันใหญ่แล้วก็ลูกแดง เนี่ย หล่นเต็มพื้นเลย แล้วก็ตัดกิ่งมัน หล่นเต็มพื้นเลยนะคะทุกคน ใครเก็บเนี่ย ต้นแดงๆ ต้นเนี้ยหวาน ต้นนี้หวานสุดเท่าที่เก็บมานะ แต่มันไม่มี บันไดเอานะคะทุกคน แต่ต้น แต่ไอ้พลัมเหลืองตรงเนี้ย อันนี้ต้นเนี้ยก็หวาน ต้นนี้ก็อร่อยนะ โอ้ยเอาไปถึง เก็บมือเดียวนะคะทุกคน โอ้ยหล่นอีกแล้วจ้ะ ที่ว่าบอกขาตั้งกล้องมาหนูเอามาอยู่จ้ะแต่ว่าหนูไม่ได้ตั้งตรงนี้นะหนูไม่ได้ตั้งใจมาเก็บตรงนี้นะจ๊ะ โอ้ยดูค่ะทุกคน อันนี้พลัมเหลือง อืมอย่างหวาน พลัมเหลืองอย่างหวาน ต้นข้างหน้าพลัมแดง ต้นนี้สุกจนจะหมดต้นแล้วค่ะ หล่น หล่นเยอะ เต็ม เนี่ยเห็นไหม หล่นหมดแล้ว เต็มพื้นเลย มาเก็บช้าไปนะคะ ไม่หรอกต้นไอ้สูงๆอ่ะมันยังมีอยู่ แต่เอาไม่ถึงนะคะ ใครมีเก้าอี้ต้นเนี้ย แดง แดงจนช้ำ ตัวเนี้ยแดงเหมือนเหมือนองุ่นเลย ค่ะทุกคน เอาองุ่นป่ามาฝาก <sighs> ต้นนี้หมากเหลือง เหลืองอร่าม เอาไปกินส้ม โอ้ตัวนี้องุ่นเขียวค่ะทุกคน เก็บหมาก เขาเจ้าเก็บหมากสุกมัน นั่งเก็บหมากดิบ เอาไปกินส้มนะ โอ้มันจะสุกแล้วนะเนี่ยทุกคนมันสุกแล้วแหละ มันสุกแล้ว ดกมาก เยอะ